ดูบนโต๊ะ
นี่อาหารกุ้งครับอาหารกุ้งใส่กุ้ง
อาหารกุ้งใส่อะไรด้วยอ่ะ
นี่ตะกร้ากุ้ง
สวัสดีค่ะทุกคน
คือเด็กๆอ๋อใส่ลำ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปใส่กุ้งกันนะครับ
ทำไมต้องว่าวคำนี้ด้วย
นี่สมาชิก
เดี๋ยวไปหาดูมิมด้วย
ไปหาดูนิ้วด้วย
อยู่โรงเรียนยังไม่ได้ไปเอา
มีเหรอ
นี่ครับ
นี่คือที่ใส่กุ้ง
ให้พี่อิดถือให้ กล้าไปนู่นแล้วกล้าไปไหนอะ
ไปใส่อันนั้น นี่ทำอย่างนี้ เดี๋ยวต้องเอาข้างในออกก่อน เอาข้างในออกก่อนตัว
ภาษาที่นี่ภาษาอะไร
เดี๋ยวนะมันต้องเอาแกะข้างในออกก่อนใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
อีกสองคนไปฝั่งนู่น
ปลาไหล
โอ้ไปนู่นเลย
ไปใส่ตรงนู้นไง
ไกลมาก
สระนู้นเป็นปลาไหล
ไม่ไกลจังอะ
สระนี้เป็นกุ้ง
ไกลๆสระนี้กุ้งกับปลาซิว
ใช่ น้าชอบกินปลาร้า
หอมจริง
ชอบกินปลาร้านี่คือปลาร้า
พี่อิบเป็นคนถือ
ปลาร้า
นี่ ระวัง กล้องนี้มันกันน้ำได้ด้วย
กันก็กันดิ
ก็ทำอย่างนี้
โกโปรละเนาะ แล้วก็มา
เหม็น เริ่มเหม็นละ
ใส่นี่ไหม
ทำไมเดี๋ยว สวัสดีครับ
เนี่ยแล้วก็แขวน
น่าไม่เห็นแทบไม่เห็นเลย
เขาเรียกเหยื่อลอย
อยู่โคตรไกลอ่ะ
เหยื่อลอยมัดไว้นี้
อันนั้นเขาจอดอยู่นู่นสระนี้มีปลาบึกด้วย
ฮะ
ตรงไหน
เนี่ย
เหรอจริงไหมน่ะ
ถอนมาไว้2 ตัว แต่ปลาบึก
หินเกือบโดนหัว
หนึ่งชิ้นเดี๋ยว ทำให้ครบทุกอันก่อน ซึบ นี่จะเป็น6รู
6 ลูก
6รูก็จะมีรูอยู่ทั้งหมด6 อัน
ตรงนั้นมันสั่น ตะวันตกดินโคตรสวยอ่ะ
ไปเลยถ่ายบรรยากาศข้างๆเลย กล้องเดินไปถ่ายบรรยากาศข้างๆเลย
เธอเดินไปเดินไป ไปตรงนู้น มาตรงนี้ เห็นพี่ก้าไหม
มันมองเห็นอันนั้นอะ
<laughs> พี่ก้าเรียก อะไร มีคนนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ <laughs> ที่นู่นเห็นไหม
ตรงนู้นก็มีคนนะคะ ตะวันตกดินนั่นไปยืนตรงนู้น
เห็นพระ
นะยืนแล้วก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทำไม
<laughs>
กล้องดับเหรอ เดินไปหาพี่ก้ากันไหม
ยิ้มฟันหลอ อันนี้ก็
เดินไปหาพี่ก้ากัน
เกิดจากอัน ฝนตกนะครับ
ใช่
เต็มเลย ถามพ่อก่อนดิว่าเดินไปหาพี่ก้าได้ไหม
อันนี้คือทุ่งนา ป้า พี่อิดจะเดินไปหาพี่ก้า
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเท่น้องนั่นนั่งหลังนี่ไป
น้อง
ไป
นั่นถือกล้อง
น่านถือ
น่าถือกล้อง คนไปกันนะจ๊ะ
นั่นถือกล้องนะพี่อิด
ป้าอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
ได้
โอเค
ได้แล้วเนาะมันเงียบดี
ไป
<laughs>
เดี๋ยวเชือกไว้ไปเลย
สวัสดีครับผมจะไปโฮอยากโดนเช็ดเก่ง
เอาอย่าถือกล้องนี้สิถือนิ่งๆถือกล้องอ่ะไม่ใช่สัตว์ไปใส่มาคนดูเขาเวียนหัวสิ
<laughs> เดี๋ยวจะได้ตัดต่อนาน
ถือนิ่งๆอ่ะนั่นแหละ
น้ำแบบขึ้น สตาร์ทเอา สตาร์ท ให้มันดัง อึ๊บ
เปิดเดี๋ยว
หรือเปิด เดี๋ยวลบจะนั่งหลัง ตัดสิ ขึ้นไป
จับดีๆ เฮ้ยอย่าเหยียบ
ไปเหยียบได้
เหยียบเท้าพี่อีกแล้วกัน ขี่รถไฟ โอ้ทางขรุขระมาก
ดู ถ่ายสระนี้
ฮะ
ถ่ายสระนี้แล้วถ่ายตะวันถ่ายตะวัน
สวยมากบรรยากาศ
ถ่ายค่ะ
ถ้าเห็นคนไหม เราจะไปหาเขานะจ๊ะ
หาภาพเด็ด
หาผ้าเด็ดฮะ
มันไหม
มันดิ กล้องดับกล้องดับทุกคน เห็นป๊าป๊าไหมนู่น สวัสดีครับผมจะมาโฮ
สวัสดีครับ
ใครก็ได้ถือกล้องให้เด้
ก้าไปถ่ายตาเดชหน่อย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายตาเดช
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ไปดูดัก ตอนนี้วันนี้เราจะมาจากอะไร
โอ๊ย
ดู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 
ไปไหน
ดูนะครับดู
มารับเด้ เดี๋ยวนั่น เก็บตะขบเก็บตะขบ
ดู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 คนนี้
เก็บตะขบแล้วมาบอกว่าผลไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าตะขบ
บ้านพวกคุณเรียกว่า
เรียกพี่อิด
ผลไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ
ดูนะอ่ะ
พี่ก้ากดหน้าจอสองครั้งกดหน้าจอสองครั้ง
ฮันดับ
เฮ้ยไทยดีๆ คนดูเข้าอีเวียน อย่าเพิ่ง
ดู ครับกำลังใส่เกียร์อยู่
เฮ้ย
ดูไอ้สองเลยนะ
ดูลำบากมาก
น่าจะลำบากนะ
ละไทยดีๆ หุ้ยไปเก็บมักตะขบเขาอะ
ไปเลย
มาเดี๋ยว
ดูเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพูด
ดูวิธีอันนี้กัน
ถือให้มันตรงๆนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมมันเวียนหัว เก็บไปตัดต่อ
นี่ผมก็จะพาไป กินผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ
เราจะเดินไปกัน
บ้าน ทุกท่านเรียกว่า
เห็นป๊าป๊าแหละป๊าป๊าน่าจะยอม
อะไรก็ไม่รู้นะครับ เรียก ผลไม้ชนิดนี้ว่าอะไรกัน
เฮ้ย แถวนี้มีสัตว์เยอะแยะแต่
บ้านผมเรียกว่าตะขบ
เรา
นี่นะครับ
นี่มันตกเต็มเลยเนี่ย
นี่นะครับผลที่มันตก
แดง นี่ค่ะนี่
นี่บ้านผู้ชมเรียกว่าอะไรกัน
นี่ค่ะบ้านท่านผู้ชมเรียกว่าอะไรคอมเมนต์มาด้วยนะ
ท่านผู้ชม
ตอน
เอาดิ
ปิดคลิปมาปิดด้วยกันไหม
เดี๋ยว เก็บก่อนนะครับ
โอ้
ไหน
อ้าว ก้ามาเก็บให้พี่หน่อย
ครับครับครับเดี๋ยวครับ
โอ้ยจะลก
โอ้ยน้ำหนัก
โอ้ย
อยู่ไปน้ำหนักเอาไว้
<laughs> มันหนักกันนะครับ พวกเขาหนักกัน เมื่อกี้ผม
รถโคตรหนัก
พูดผิดนะครับ
อู้เต็มเลย
ไหนเก็บนะครับพี่
นี่นะครับโดดเอา
ไหนดึงมาดิ
น้องก้าโดด
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะพี่อิด
เอา นี่นะครับมันตกเมื่อกี้ นี่
ตรงนี้เดี๋ยวกิโซ
กินได้
อ่ะ
กินโชว์เลย
อร่อยจริงนะ
กินแต่เมล็ดข้างในมันนะครับ
ขอชิมหน่อยครับ
หวานมากครับ
กัดกินเลย
กัดเลยเหรอ
อร่อยมากหวานมากด้วยครับ
คนหวาน หวานอะไร
เอาอีกอันเดียวอมดูด
หวานแล้วก็อุ๊ย มันมีพึ่งร่วงเนี่ย
นี่นะครับ เดี๋ยวผมกินให้
พี่ก้า
นี่นะครับ กินแล้วก็ทิ้งได้เลยมันจะย่อยสลายเอง
พี่ก้าแลบลิ้น
ไปพวกเรา
แต่ถือให้นะคะ
ไปหากระเดด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวตากล้องก็คือตะกร้า
เดี๋ยวท่านผู้ชมเวียนหัวเราไอ้ว่า
น้องต้นกล้า
อันนี้คนที่ถือกล้องก็คือต้นกล้าพี่ต้นกล้านะ
ต้นกล้าคือคนที่อยู่ในคลิปที่แล้ว
ใช่
นู่นพานเดชมาแล้วครับ
ดูพานเดชนะครับดูวัวอยู่
อันนี้ ทุกคนยัง ไม่ต้องบอกชื่อลุงน้ำก็ได้เพราะทุกคนรู้จักชื่อลุงน้ำมาแล้ว
นี่ครับชื่อว่า
แล้วก็พี่อิดรู้จักแล้วพี่อิดรู้จักไง
นะครับดูท่านเด็ก
พี่ก้าไปไหม
ไปไหน
ไปหาป๊าป๊า
ไป
เดี๋ยวพี่ก้าไปด้วย ก้าไปด้วย
เดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะครับทุกคนถ้าก็สั่งเดี๋ยวว่านะคะวิ่งไป
รีบไปเลยจะวิ่งไป
รีบรีบ นั่งหน้านั่งหน้า
ไอ้ก้ามันจะขึ้นกับพี่
เอาน้อง
นั่งหน้านั่งหน้า
ก้านั่งหลัง
นะครับกำลังซ้อนสามนะครับ
ใครจะไปไหน
ไปแล้วไปแล้วนะคะดูท่านเด็กกำลังจะตามมานะ
อย่าเหยียบ ตรงนั้น
ไปแล้ว
เอาตีนขึ้นไว้อย่างนี้นะ
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้มา
โอเค ไอ้ก้มหัวหน่อย
อันแดดดีมากเลยนะครับทุกคน
แขนแย่แขน
นี่กำลังจะไปหา
สามสองสาม
เจ้าของช่อง
สาม
รถกระเด็น
นะครับ นี่กำลังไปครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคน
สวยฉันจะโก้งสวยได้เหรอ
ดูดิ บรรยากาศสวยสวย ตอนนี้เราจะไปอีกสระหนึ่งนะครับ ไปหา อาโก
เร็วสามคน
ไป อันมาดักกุ้ง
เร็ว เอาป๊าป๊าไปไหนแล้วนะ
นี่
นี่ครับ
อ้าวไม่เห็น3 2 3 9
ลงครับ
ดูสระใหญ่ ใหญ่แล้วก็ลึกมากเลยกับ
หากระถ่ายมั่วให้ จะหังมากตะขบ
ฝั่งนู้นนะ
แต่บ้านพี่อิด พูดว่าตะขบ บ้านนั่นก็พูดว่าตะขบ คนดูนะคะ โอ้แม่เรือ15ไป15ไปดูป๊าป๊ากันทุกคน ขอวิ่งขออนุญาตวิ่งนะคะ มันไม่ทันมันไม่ ไอ้สองคนนั้นมันไม่ทัน เห็นไหม เห็นไหม ในกล้องใครเห็นบ้าง เห็นไหม ไปดักตรงนี้กันนะคะ นี่ ไอ้สองคนนั้นมันขี่มาแล้วไปจอดอะไรกันตรงนั้นน่ะ อุ้ยต้นไม้ เผา พ่อไปไหนถือหน่อย
นี่เหรอ
ไปถ่ายป๊าป๊ากันอุ๊ย
ดับตั้งขาตั้ง มาวิ่งนะครับเด็กๆ
คนต้องวิ่ง
ดูนะครับนารูโตะ
ป๊าป๊าไปไหนแล้ว ดูว่าป๊าตรงนี้กันทุกคนตามมา
เลยอันนึง
ใส่เสร็จอีกอันนึง
ลองดูอีกอันดิ
เดี๋ยวอันนี้ต้องมัดนี่ก่อน
ทุกคนมาดูอีกอันกัน
โอเค ยิ้ม
ไปพรุ่งนี้มากี่โมงครับ
ยิ้มดิ
เช้า
กล้ายิ้ม
เช้าเลยเช้า
มันไม่กล้ายิ้มนะยิ้มไม่ได้
ดูวิวภูเขาสวยงาม
เห็นบ้านตาสัตว์ไหมตรงนั้นอะ
บ้านตาซัดเห็นไหมไกลๆ
ฮะ ตรงนู้นเหรอ
ไปตรงนู้นกันทุกคน
อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้ครับ ไป
ไปดูดิไปดู
นะครับคนถือกล้องวิ่งไปว่ะลิงแลบลิ้นว่ะ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตรงนี้
เราอยากมาหว่านแหอีก
ครับดูครับ
มาตรงนี้แบบ หญ้าอย่างเยอะอ่ะ
เคยมาจับปลาแล้วนะครับแต่ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube
นั่นมัน นานแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ทำ YouTube ก่อนจะมีโควิดอีกครับ
นี่ก็คือมึงกระเด็นเข้าไป
ดูนะ
มีขยะด้วยเก็บขยะกลับบ้าน
โอเค
โอเคครับได้แล้ว เราไปกันเลย
คนเห็น
ได้เวลากลับบ้านกันนะครับทุกคน
ถึงเวลาเราไปเปิดดูที่บ้านกันนะพรุ่งนี้ คุณดู
อากาดิเอซิโนแบงแบงแบง
ฮะ ทุกคนพอผ่านไปไปดูเขากัน แถวนี้มันแบบรกมาก
เรียบร้อยแล้วใส่แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เออ
นี่ ไปไหนไม่รู้ ขี่รถเล่น
ถ่ายภูเขาดิ
ฮะ
ภูเขา
ตอนนี้พวกเขายังไม่ตามเรามาเลย ป๊าไปตัดต่อให้มันต่อกับอันนี้นะ และเรา ขับผ่านมาหลายรอบแล้ว ทำ กดไลค์มาเยอะๆนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่กดไลค์มาเยอะๆ อันนี้คือโรงเรียนนะ
ดูน้องมดอ่ะ
มา ปูมด ตรงนั้นคือโรงเรียนใครเห็นปะ เดี๋ยวผ่านให้ดู บรรยากาศฝั่งนี้วังเวงแต่ฝั่งนี้ไม่วังเวง เนี้ยเป็น ของป่าบ้างนะคะ นี่คือวัด นะ วัดห้วยลานใต้นะ มาเผากบที่ อันนี้โรงเรียน ด้านในจะเป็นนี่คือโรงเรียน แล้วก็ข้างโรงเรียนนะ จะมีสะพาน ค่ะแล้วก็มีเครื่องเล่น มีถังขยะมี เก็บ ปลาเนี้ยอะไรเนี่ย
ก็ถูกต้องเลย กดเข้าไปสิ
คือร้านค้า ร้านน้ำปั่น ตรงป้าย ข้าวแกงเป็นชาย อันนี้คือร้านขายหมู มีคนตามเหรอ คือร้านค้าติดบ้านเลยนะ นี่คือร้านค้าติดบ้านเรา แต่เราไม่ได้แวะ อ้าวไปไหนกันหมด
น้องนอน
ไม่เดี๋ยวเลย
ลองดูครับ
โอ๊ย
ไปเปิดประตูบ้านดูไปป้าอันนี้ไปเปิดประตูแล้ว
ทุกคนเราไปเปิดประตูบ้านใหญ่กับอันนี้คือบ้านเรานะ เปิดประตูอุ๊ย
จอดตรงนี้แหละไป พี่ไปดูปลาไหล นี่ก็เป็นบรรยากาศชายทุ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ร่มสักเนาะ ประมาณ6 โมงเช้าบรรยากาศดีดี เมื่อคืนนี้มาใส่ กุ้งไว้ครับ กับเด็กน้อย 3-4 คน มาเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิติดหรือบ่ติด มันเลยแล้วติเลยแล้ว นี่นะครับ กุ้ง ใส่กุ้งไว้โอ้ย ปึ๊บ พอมีอยู่ จักน้อย ไปเบื้องหลังต่อไป มาเบื้องหลังต่อไปครับ โอ้นี่มีป่าพร้อม มีอยู่น้อยหนึ่ง ต้องไปเบิ่งอีกสองหลังฟังพุ่นครับ อาจจะมีหลายกว่านี้อยู่ นี่ครับเป็นวิธีการหากินตามท้องไร่ท้องนาของ คนในชนบท คนอีสานบ้านเฮานะครับ หากินตามทุ่งไปเรื่อย ไอเดชแล้วก็ไปใส่ปลาไหลแล้วครับ เพราะทั้งพุ่นปลาไหลหลายหลายเปอร์เซ็นต์ อีกหมองนึง ใส่ มัดใส่กอหญ้าไว้ โอ้นี่ ก็พอได้อยู่ ไปเบิ่งอีกหม่องนึงครับ หลังสุดท้ายแล้ว ปลา โอ้นี่ถึกปลาซิว โอ้นี่หลายๆอยู่ โอ้พอได้หลายอยู่ครับ มีปลาซิวพร้อม ได้ไหม ไปทีนี้ครับเก็บกลับบ้าน มือไม่ค่อยว่ากันต่อ ได้หลายอยู่ครับ ไปบรรยากาศดีดีครับ อยู่ร่มสัก บ้านห้วยล้าน มาพอกันใหม่เนาะ ในคลิปหน้าครับ มื้อนี้สวัสดีครับ